ก็จริงๆเหมือนผมกับพี่อิงไปเจอกันที่งานงานหนึ่งนะได้ตามตามโซเชียลมีเดียกัน
เออใช่
แล้วก็เหมือนมันมีวันหนึ่งที่เหมือนพี่อิงเขาร้องเพลงหรือทำอะไรเหมือนคุยแซวๆกันอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยเหมือนยับยับไปว่าเออ
ชวนมา feat ตอนแรกชวน feat แบบพี่พี่ feat กันสักเพลงเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ ใช่ตามสไตล์แบบคนพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยฮะหรือว่าแบบชวนชวนแบบเอ้ยมาทำ live session ไหม
ตอนนั้นก็คิดนะว่าแบบเอาจริงปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เงียบไป
เออ ก็เงียบไป
ใช่หลังจากนั้นก็คือเอ่ออิงก็เหมือนไลฟ์เล่นๆใน ไอ จี แล้วก็เหมือนร้องเพลงเนี้ยแปลไม่ออกเพราะว่าแบบแฟนคลับขอเข้ามาเยอะมากใช่ป่ะแล้วกินอ่ะก็เหมือน repost story
ใช
แล้วก็
่
นางก็ทักมาแบบพี่ทำ live session กันป่ะ
เสร็จแล้วก็ยังไงต่อ
นี่ก็เลยตอบกลับไปว่าแบบ เออเอาดิ ให้แกไปบอกพี่เบลแล้วมันก็อิงก็เลยแบบคิดในใจว่าแบบมันก็คงมาเล่นๆเหมือนตอนที่ที่ชวนตอนงานงานนั้นแน่ๆอะไรเงี้ย
ผมเป็นคนจริงจังนะ
ก็ไม่นะ
<laughs>
ไม่แล้วหลังจากนั้นอ่ะก็คือแบบอิงก็คิดว่าเออน้องคงไม่ได้แบบไม่ได้ไปคุยต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้ไปคุยต่อจริงๆเพราะว่าคนที่ไปคุยต่อคืออิงใช่เพราะอิงก็ทักไปที่ค่ายว่าเออเนี่ยน้องอ่ะมาชวนเอ่อทำ
จริง คือพี่อิง
live session กันอะไรอย่างงี้
ใช่
งั้นพี่พลลองไปคุยกับพี่เบลดู
ส่วน message ของผมก็คือพี่เบลโทรมา ถามว่า เฮ้ยพี่พลโทรมาบอกว่ามึงไปชวนอิงทำ live session เหรอ มึงไปพูดอะไรเนี่ย <laughs> มึงทำอะไรเนี่ย ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออ
แล้วผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าแบบชวนชวนชวนในใน
เออ
ดี เอ็ม ใช่ไหมแล้วก็
ใช่
เลยได้ทำเลยเห็นไหมไม่ชวนเล่นๆเนี่ย
ลองคิดดูนะคะคนดูลองคิดดูว่าเขาชวนเล่นหรือชวนจริง
เออ ชวนจริงๆแค่ยังไม่ได้บอกพี่เบลนั่นเองก็
เออ
พี่ก็ไปบอกให้อะไรไงแล้วก็เลยได้ได้มาทำใช่ไหม
เออ ใช่ ไม่อยากพูดเพราะอยู่ตรงหน้า <laughs> บอกว่าจริงๆชอบเพลงนี้มากลิงก็แบบฟังบ่อยมากเวลานั่งรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะฟังตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยเขาดูภูมิใจอ่ะเออเออภูมิใจ
เฮ้ยผมเปล่าผมผมแค่นึกถึงเรื่องอื่นๆ
นั่นแหละแล้วแล้วทีเนี้ยพอพอนึกนึกไปนึกมาใช่ป่ะอิงก็แบบเออต้องเป็นเพลงนี้แหละเพราะว่าเราอ่ะรู้สึกว่าเออเราชอบแล้วเราก็อินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากร้องเพลงนี้แกดูงง
จริงๆจริงๆคล้ายๆกันก็คือเหมือนกับว่าจริงๆชอบชอบเพลงนี้ตั้งแต่ตอนตอนที่มันปล่อยมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนจริงๆเป็นคนฟังวิทยุ
ค่ะ
แล้วก็วิทยุเนี่ยเปิดบ่อยมากแล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าฝังเข้าไปในหัวจนแบบเหมือนว่าต้องมาฟังตามแล้วเลยเหมือนว่าพอจะเลือกเพลงที่อิงมาร้องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เราเราเราชอบที่สุดแล้วก็เหมือนว่าจำจำมันได้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
ฟังวิทยุ อืม อ
แล้วก็ชอบชอบเพืลงชอบความหมายเพลงด้วยอะไรเงี้ย
ม สุดยอด
ก็ พอได้มาทำได้มาร้องด้วยกันจริงๆเลยก็รู้สึก รู้สึกดีใจนะเพราะว่าจริงๆหมายถึงนักร้องนักร้องผู้หญิงยุคนี้ที่เรารู้สึกว่าเราเราชอบแล้วแบบอยากร่วมงานด้วยอ่ะก็คือมีพี่อิงเป็นเป็นเบอร์หนึ่ง
โอ้ยกิน
จริงๆนี่พูดจริงนะ
อวยวะเนี่ย
ไม่อวยพูดจริง
โอเค
หน้าตาดูโกหกตรงไหน
ดีใจ
เราเล่นเราเล่น
จะบอกว่าก็ดีใจเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วอะเราเรารู้สึกเราเห็นน้องมาตั้งแต่ตอนเล่นแบบที่เป็นหมอเต่าใช่ปะเออแล้วแบบเราอะชอบเรารู้สึกว่าเออน้องคนนี้น่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาร่วมงานกัน ก็รู้สึกว่าน้องเป็นน้องที่น่ารักมากแบบพีพีด้วยอะไรเงี้ยเราเป็นคนที่คุยกับคนยาก แต่ว่าพอ พอได้ได้มาเจอสองคนนี้เรารู้สึกว่าสองคนนี้เป็นคนที่แบบเป็นกันเองมากแล้วก็แบบเปิดกำแพงง่ายมากอะเออก็นั่นแหละ แล้วก็พอน้องชวนอะก็รู้สึกว่าอยากทำเพราะว่าหนึ่งคือเราก็ติดตามน้องมานานแล้วสองก็คือแบบเพลงน้องทุกเพลงเราก็ฟังเออเราก็เลยคิดว่าแบบมันไม่ยากที่เราจะแบบได้ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลย นั่นแหละไปสานต่อให้ ซึ้งปะ
จริง
ซึ้งปะ
นี่ถ้าพี่ไม่ไปคุยนี่ไม่ได้ทำอะเนี่ย
เออฉันก็ว่างั้นฉันว่าแกคงลืม
ไม่ได้ลืมแต่ว่ายังยังไม่กล้าคุยยังไม่กล้าไปบอกอะไรเงี้ย
ค่ะก็ INKxBILLKINLiveSession นะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงฝากทุกคนดูด้วย อิงเนี่ยร้องเพลงแปลไม่ออกของบิวกิ้นนะคะ แล้วก็ปล่อยในช่อง Nadao Music ค่ะ กดไปดูกันได้เลยค่ะ ส่วนบิวกิ้นร้องเพลงอะไร
ครับก็ผมร้องเพลงลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะครับผมของพี่ Ink Waruntorn ปล่อยที่ช่อง BOXX MUSIC ครับผม
อืมยังไงฝากสองเพลงนี้ด้วยนะคะ เป็นเวอร์ชันที่อยากให้ทุกคนได้ฟังค่ะ
เย
บ๊ายบา
้
ย